สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรก เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของหุ้นดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นช่วงแรก จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสอง หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม และหมายเลขแปด เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปจับคู่กัน หรือนำไปผสม กับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สองเจ็ด สองหนึ่ง และแปดสอง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ดาวเด่นตัวแรก หมายเลขสอง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขเก้า หมายเลขศูนย์ หมายเลขแปด และหมายเลขสาม เป็นหกตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปผสมกับเลขของท่านหรือจะนำไปจับคู่กันเองก็ได้ จะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ มีสองหนึ่ง ศูนย์สอง และแปดสอง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ดาวเด่นตัวแรก หมายเลขสาม หมายเลขสอง หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด และหมายเลขแปด เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ได้ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรก สามสอง และสามเจ็ด เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของ หุ้นสหรัฐหรืออเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ซึ่งก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมก็จะมีการ เจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆ ให้ท่านนำไปคัดเลขใน ช่วงนั้นๆให้อีกด้วย และทางสถาบันขอแสดงความห่วงใยต่อท่านผู้ชมทุกท่าน ในสภาวะที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงดูแลร่างกายให้สะอาด และแข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยความห่วงใยของทางสถาบันตักกศิลาโหรา สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวัน กับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ